เอ่อสวัสดีครับทุกทุกท่านครับ วันนี้ก็จะ มาพูดถึงเรื่องของการ ทำแบบทดสอบออนไลน์ด้วย Google Form นะครับ ก็จากที่มีผู้ชมทางบ้านหลายท่านได้ Request ให้สอนเรื่องนี้มานะครับ อะไรจริงก็คนเดียวแหละครับที่ Request มาก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราก็จะสอนวิธีการทำนะครับ อย่างง่ายๆนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ตรงนี้ อ่ะขั้นแรกนะครับ เราก็เปิดที่เว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ซึ่งในที่นี้จะใช้เป็น Google Chrome นะครับ ก็เปิดขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับ เราก็ เข้าไปที่ตัวหน้าของเราก็คือ Home ก่อน Google ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกมาที่ Drive ของเรานะครับ Drive ของเรานะครับ อ่ะก็พอหน้าได้ของเราแล้วก็จะได้อย่างนี้มาปั๊บนะครับ ได้มาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็เลือกที่เราต้องการที่จะให้ตัวแบบทดสอบนี้ไปอยู่นะครับ อย่างในที่นี้ก็คือจะขอสมมุติเป็นของม .หก แล้วกันนะครับ นะม .หก จากนั้น สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ อ่ะก็พอคลิกเข้ามาปุ๊บอ่ะของม .หก นะ ทางด้านซ้ายครับ จะมีเครื่องหมายบวกเขียนว่าใหม่นะครับ ให้กดเข้ามานะครับ กดปุ๊บ สร้างโฟลเดอร์เพื่อสร้างโฟลเดอร์ที่เราจะใส่ไปนะครับสมมติตั้งชื่อว่าแบบทดสอบนะครับแบบทดสอบกดสร้างปุ๊บมันก็จะใช้เวลาทำงานแป๊บหนึ่ง แล้วก็กดเข้าไปในไฟล์แบบทดสอบของเรานะครับโฟลเดอร์ของเรา ทีนี้หน้านี้จะเป็นหน้าโล่งๆอยู่ครับ หน้าโล่งๆอยู่นะครับ จากนั้นครับถ้าเราจะสร้างแบบทดสอบนะครับ กดที่คำว่าใหม่นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนลงมาที่คำว่า Google Form นะครับ จะมีสีม่วงๆอยู่นะครับ Google Form กดมาเลย จากนั้นกดมันจะขึ้นนี้ให้เรากดสร้างและแชร์นะครับ เพื่อที่เตรียมพร้อมให้แชร์ให้ผู้อื่นสามารถใช้งานได้นะครับ กดปุ๊บ มันจะพาหน้ามาเด้งมาที่หน้าของการทำฟอร์มนะครับ สมมุติเราก็ตั้งชื่อแบบฟอร์มแบบทดสอบของเราว่า แบบทดสอบที่หนึ่งอ่าอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นส่วนของข้อคำถามนะครับ ซึ่งในที่นี้จะขอแนะนำว่าข้อที่หนึ่งนะครับ ให้ใช้เป็นห้องก่อนนะครับ ห้องมหนึ่งมหกทับ หกทับหนึ่ง หกทับสอง หกทับสาม หกทับสี่แล้วแต่เราจะสร้างนะครับ ก็สุดแท้แต่ของเรานะครับ ซึ่งเวลาเราจะใช้งานเนี่ยก็แค่คลิกเข้ามาเท่านั้นแหละครับ มันก็จะสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ จากนั้นครับ ถ้าเราต้องการจะสร้างข้อสอบเพิ่มนะครับ กดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้ มองเห็นเนาะ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ กดปุ๊บเข้ามา ทีนี้ครับ มันก็จะขึ้นข้อคำถามข้อใหม่มาให้เราแล้วนะครับ ต่อจากห้องนะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็นเลขที่นะครับ เพื่อที่เวลาเราเรียงในภายหลังเราจะสามารถเรียงได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับเลขที่เนี่ยเวลาประเภทของการตอบนะครับ ให้ดูทางด้านขวานะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ดูดูประเภทการตอบว่าให้เลือกเป็นคำตอบสั้นๆจะดีกว่านะครับ คือให้ผู้ผู้ตอบเนี่ยสามารถพิมพ์เลขที่ลงไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งกรอกเลขหนึ่งถึงร้อยอะไรพวกนี้ อ่ะต่อมาครับ สร้างข้อต่อมาครับเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นพิมพ์ข้างล่าง คำถามก็คือ ชื่อนามสกุลนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือ ชื่อและนามสกุลและเรียบร้อย ก็เหมือนเดิมครับ ด้านข้างใช้เป็นคำตอบแบบสั้นๆเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ ทีนี้จะได้คำตอบข้อคำถามหลักมาแล้วนะครับ ก็คือห้องเลขที่แล้วก็ชื่อมาแล้วนะครับสำหรับให้นักเรียนสามารถตอบได้นะครับ ต่อมาครับ ถ้าต้องการแบ่งส่วนของแบบทดสอบให้ออกมาเป็นหน้าสำหรับกรอกข้อมูลที่เป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อน แล้วค่อยไปหน้าที่เป็นหน้าข้อคำถามหลักนะครับ ให้กดที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้มองเห็นไหมไม่รู้ตัวนี้นะครับ กดปุ๊บขึ้นมา มันจะพาเราจะไปยังส่วนที่สองนะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นว่าส่วนที่สองจากสองนะครับ ให้เราพิมพ์ชื่อครับว่าตัวนี้เป็นแบบทดสอบ ที่หนึ่ง แล้วทางด้านล่างนะครับ ด้านล่างของแบบทดสอบตรงนี้มันจะมีช่องให้ใส่อยู่นะครับ เราสามารถพิมพ์ไปก็ได้ว่าอ่ะ ทั้งข้อสอบ แบบเลือกช้อยแบบเลือกตอบ ยี่สิบ ข้อนะครับ สมมุติมาเราก็จะได้อย่างนี้มาปุ๊บ จากนั้นครับ เพิ่มข้อสอบครับ ด้วยการกดเครื่องหมายคำถามนะครับ กดปุ๊บเรียบร้อย เราก็จะได้ข้อมาแล้วนะครับอ่ะสมมุติเราจะตั้งคำถามว่าอ่ะ เอ่ออะไรดี สีที่ชอบนะครับ เพราะครูก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับ ผมนึกไม่ออกเหมือนกันจะเอาเอาอะไรดี สีที่ชอบนะครับ ดูตัวเลือกที่หนึ่ง สมมุติเราใส่ช้อยว่าอ่ะ แดง ช้อยที่สอง ขาว น้ำเงิน เขียวนะครับ ตรงนี้ช้อยแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ ว่าจะเอากี่ข้อนะครับ ทีนี้ครับ ถ้าเรา ส่งแบบนี้ไปเลยนะครับ สมมติทำแบบนี้ไปเลย มันจะไม่สามารถเป็นแบบทดสอบได้ครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นเพียงแค่ตัวเลือกตอบ ไม่มีข้อที่ถูกข้อที่ผิดนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันเป็นแบบทดสอบนะครับ เราต้องเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ เลื่อนขึ้นไปเลยครับ เลื่อนไปเลย เลื่อนไปเลย เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตัวนี้อยู่ รูปหมายเฟืองนะครับ เครื่องหมายเฟือง กดเข้าไปที่เฟืองนะครับ พอกดที่เฟืองปุ๊บมันจะขึ้นหน้าตั้งค่ามานะครับ ให้เรากดไปที่คำว่าแบบทดสอบนะครับ ตรงนี้แบบทดสอบ กดไปเลยปุ๊บนะครับ แล้วมันจะมีให้เราติ๊กตรงนี้ ทำเป็นแบบทดสอบให้ติ๊กตรงนี้เลย ติ๊กปุ๊บ มันจะขึ้นทันทีนะครับ ทีนี้ครับด้านล่างก็แล้วแต่เราครับว่าเราจะประกาศคะแนนหลังจากสอบเลยไหมนะครับ หรือเราจะมาประกาศทีหลังเองก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดตัวบนเนี่ยคือทันทีหลังส่งคำตอบแล้วก็คือ ถ้านักเรียนทำเสร็จปุ๊บมันจะประกาศคะแนนเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็เป็นสามารถดูได้ว่าจะให้คนที่ทำเนี่ยดูได้ไหมว่าข้อไหนตอบผิดข้อไหนตอบถูกนะครับ ซึ่งในที่นี้แนะนำว่าให้เอาออกสองตัวบนนะครับ ส่วนตัวล่างเก็บไว้เพราะเป็นค่าคะแนนว่าหนึ่งข้อได้กี่คะแนนนะครับ จากนั้นครับ กดบันทึกได้เลย นะครับปึ๊บ แต่ ถ้าเกิดว่าเราใช้เมลองค์กรอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ใช้เมลองค์กรอยู่ ให้เรากดตั้งค่าเหมือนเดิมครับ แต่ทีนี้ให้เราเลือกอันนี้ครับ อันแรกตั้งค่าทั่วไป ลงชื่อเข้าใช้ไหม ถ้าเกิดเราเอาตัวนี้ออกปุ๊บ จำกัดผู้ใช้สำหรับในโรงเรียนสตรีวัดระฆังเท่านั้น คือถ้าเกิดว่าเราติ๊กเอาไว้เนี่ย จะมีแค่เมลองค์กรเท่านั้นที่เข้ามาทำได้ แต่ถ้าเกิดเอาออกปุ๊บ เมลที่ไหนก็สามารถเข้ามาทำได้นะครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการให้เขาตอบได้เพียงครั้งเดียวนะครับทำได้ครั้งเดียวก็คือตัวล่างนี้นะครับ ก็จะตอบได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ตรงนี้ที่เหลือก็สามารถอ่านอ่านเอาได้เลยเพราะว่าไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดบันทึกเหมือนเดิมครับ จากนั้นครับกลับมาที่ตัวแม่แบบทดสอบของเรานะ ถ้าเราต้องการจะเฉลยนะครับ อย่างเช่น ข้อแรกสีที่ชอบ สมมุติเราต้องการเฉลยว่าข้อนี้คือสีน้ำเงินนะครับ ให้เราติ๊กมาที่ตรงนี้ครับ เฉลยคำตอบปึ๊บเฉลยคำตอบ แล้วมันจะขึ้นให้เราติ๊กว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูกนะครับ ซึ่งอันนี้เราตอบว่าสีน้ำเงิน เราติ๊กไปเลยนะครับ แล้วด้านขวานี้คะแนนจะให้ข้อนี้มีกี่คะแนนนะครับ ก็แล้วแต่เราเลือกเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วแต่เราได้เลยครับ เมื่อเราติ๊กเสร็จแล้วนะครับ กดเสร็จสิ้นด้านล่างนี้นะครับปึ๊บมันจะได้เป็นคำตอบเป็นข้อคำถามที่สามารถมีข้อถูกข้อผิดได้ทันทีนะครับ ตรงนี้อ่ะทีนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้นักเรียนเนี่ยต้องทำทุกข้อไม่ให้ข้ามข้อเลยนะครับ ก็คือต้องติ๊กที่ตรงนี้ครับจำเป็นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราติ๊กนี้ปุ๊บเท่ากับว่าเวลาที่เราตอบแบบทดสอบเนี่ย ผู้เรียนจะต้องตอบทุกข้อไม่สามารถเว้นว่างข้อใดข้อหนึ่งได้นะครับ ไม่สามารถเว้นว่างในข้อที่เราติ๊กเอาไว้ได้นะครับเอออ่ะเอาออกก่อนนะครับเนี่ยเราก็สร้างข้อคำถามนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยอ่ะข้อคำถามเลขที่ชอบแล้วกันนะ เลขที่ชอบ เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนรูปแบบคำตอบนะครับ มาตรงนี้ อันนี้มันเป็น auto แบบคำตอบสั้นๆนะครับ ให้เราเปลี่ยนมาที่เป็นหลายตัวเลือกนะครับปึ๊บหลายตัวเลือก จากนั้นก็ choice ที่หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมครับ เฉลยคำตอบ เลือกข้อที่ชอบข้อข้อที่ใช่นะครับ ว่าสมมติเราต้องการให้นักเรียนตอบเลขสองนะครับ ก็ติ๊กได้ แล้วก็ขึ้นค่าคะแนนไว้ตรงนั้นนะครับ ให้เป็นหนึ่งคะแนน แล้วก็เสร็จสิ้นปึ๊บทีนี้เราก็จะได้เอาแบบทดสอบมาแล้วนะครับสองข้อ แต่ถ้าเกิดเราต้องการทำเพิ่มก็กดเครื่องหมายบวกเพิ่มไปเรื่อยๆ ไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้ง่าย ๆนะครับอ่ะทีนี้เราจะมาพิสูจน์ให้ดูว่ามันสามารถทำได้จริงไหมอ๋อใช่ ด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ ชื่อฟอร์ม ถ้าเราคลิกเข้ามา มันจะ auto เชื่อมกับชื่อตรงนี้ทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการตั้งชื่อเองก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลย ถ้าต้องการดูว่าแบบทดสอบเราพร้อมใช้งานหรือยังนะครับ กดที่ลูกตาครับ ดวงตาตรงนี้ มันจะขึ้นไปหน้าแบบทดสอบที่เราทำเมื่อกี้มานะครับ แต่เป็นแบบที่นักเรียนจะเห็นนะครับ นักเรียนเป็นผู้ที่ทำนะครับ สมมุติเราเลือกหกทับหนึ่งนะครับ เลขที่เอาเป็นเลขที่หนึ่งนะ ชื่อนามสกุล เอามั่วๆไปก่อนหนึ่งสองสามอ่านะหนึ่งสองสามนักเรียนก็จะเห็นอย่างนี้ครับ กดถัดไป นักเรียนก็จะเห็นแบบนี้ แล้วก็จะมีอย่างเงี้ยแบบทดสอบที่หนึ่งข้อสอบยี่สิบตัว แล้วก็มีสีที่ชอบ เลขที่ชอบ ซึ่งเนี่ยนักเรียนก็จะตอบได้สมมตินักเรียนตอบเลขแดงสีแดง นักเรียนตอบเลขสี่พอนักเรียนกดส่งปุ๊บ เรียบร้อย นักเรียนก็จะทำได้แล้วก็เสร็จแล้วถ้าเกิดนักเรียนกดดูค่าคะแนน ก็ไม่มีอะไรเขาก็แค่ได้ดูว่าตัวเองตอบข้อไหนไปเท่านั้นนะครับไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้ แต่ที่เขาได้ขึ้นว่าได้ศูนย์ในสองศูนย์จากสองเพราะว่าเขาตอบไม่ถูกไงในข้อที่มีเฉลยเขาตอบไม่ถูกนะครับ ทีนี้พอเด็กส่งคำตอบเสร็จปุ๊บก็ไม่มีอะไรเด็กก็ปิดตรงนี้ไปได้เลย กลับมาดูที่หน้าแบบทดสอบของเรานะครับ อ่ะทีนี้ครับสังเกตอย่างหนึ่งครับว่าด้านบนตรงนี้การตอบกลับจะเพิ่มขึ้นมาแล้วว่ามีหนึ่งการตอบกลับนะครับให้เรากดมาดูได้เลยกดปุ๊บ นะครับ พอกดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้มาครับว่า นักเรียนตอบอะไรมาบ้างนะครับ อย่างเช่น ข้อที่หนึ่งนะครับห้องนักเรียนตอบห้องไหนครับนักเรียนคนแรกตอบหกทับหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขที่หนึ่ง ชื่อหนึ่งถึงสามคือเราจะมีข้อมูลของเขาหมดเลยแล้วว่า คนไหนตอบอะไรไปบ้างเราจะมีข้อมูลหมดเลยว่าถ้าเกิดข้อที่หนึ่งสีที่ชอบมีคนตอบสีแดงทั้งหมดกี่คนสีขาวกี่คนสีน้ำเงินกี่คนนะครับแล้วก็ดูได้หมดเลยว่า เขาตอบถูกกี่คนตอบผิดกี่คนนะครับซึ่งจะสะดวกในการทำงานมากตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะดูคะแนน ให้เป็นคะแนนตารางใน Excel นะครับกดตรงขวานี่ครับ มันจะมีตัวเขียวๆอยู่เห็นไหมเขียวๆนี้ กดเลยกึ๊บแล้วมันจะให้เราสร้าง spreadsheet ก็คือสร้างในตัว หน้า Excel ขึ้นมานะครับเราก็กดสร้างเลย เราก็รอสักแป๊บหนึ่ง มันก็จะขึ้นอย่างนี้มาให้เรานะครับ เป็นตารางค่าคะแนนมาว่า นักเรียนคนแรกทำไปแล้วตอนกี่โมงนะครับซึ่งอันนี้ก็จะบอกบ่ายสองสามสิบห้าก็คือเวลาที่ส่งคำตอบคะแนนศูนย์จากสองห้องอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถใช้งานได้ง่ายเลยนะครับเพราะสามารถนำไปกดไฟล์แล้วก็ดาวน์โหลดเป็น Excel ได้ในลงคอมได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะสะดวกในการใช้งานมาก เมื่อเราไม่ต้องการใช้กดปิดได้เลยครับ อันนี้คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับของ Google Form ที่เราจะทำเป็นแบบทดสอบนะครับ คลิปแรกเอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับอขอบคุณครับที่รับฟังรับชมจนจบนะครับไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อนะครับผม